สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า นะคะ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลข่าวสารกันค่ะ มีหลายเรื่องเลยทั้งสถานการณ์โลก เศรษฐกิจ การเมือง แล้วก็จะมาดูแนวโน้มที่น่าสนใจกัน โดยเฉพาะเออค่าเงิน Dollar สหรัฐเทียบกับทองคำแล้วก็ยูโรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรามาเริ่มกันที่ข่าวเด่นวันนี้ก่อนเลยนะคะ มีรายงานจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐค่ะ เขาตั้งข้อหาดีคาร์ลอส บราวน์ในคดีฆาตกรรมไอรีนาซารุสกา ซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยชาวยูเครน
อ๋อ ครับ คดีนี้เหมือนเคยได้ยินข่าวมาบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วแหล่งข่าวหลายที่ก็ชี้ว่า คดีนี้ถูกใช้เป็นประเด็นการเมืองอะนะคะ ในยุค Trump เพื่อจะผลักดันนโยบายปราบอาชญากรรม แล้วก็เรื่องควบคุมคนเข้าเมืองให้เข้มงวดขึ้น
ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็สอดคล้องกับภาพรวมที่แหล่งข้อมูลอื่น ๆ สะท้อนมาเหมือนกันนะครับ คือการดำเนินนโยบายต่างๆ ของประธานาธิบดี Trump เนี่ยเอ่อมันส่งผลกระทบไปในวงกว้างจริง ๆ อย่างเรื่องกำแพงภาษีที่ใช้ตอบโต้กับหลาย ๆ ประเทศ ตอนนี้เรื่องถึงศาลฎีกาแล้วด้วย
อ๋อเหรอคะกำลังจะไต่สวนเหรอคะ
ใช่ครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีการไต่สวนเรื่องความชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งถ้าศาลตัดสินว่าเอ่อไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย รัฐบาลอาจจะมีปัญหาเรื่องการคลังได้เลยนะครับ
โห เรื่องใหญ่นะคะเนี่ย
ครับผม แล้วก็มีประเด็นอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างข้อเรียกร้องให้ อี ยู ไปเก็บภาษีอินเดียกับจีนเพิ่ม โทษฐานที่ไปซื้อน้ำมันรัสเซีย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเจรจาการค้าสหรัฐญี่ปุ่น ที่เหมือนจะยอมลดภาษีนำเข้าสินค้าญี่ปุ่นให้
ค่ะ
หรือแม้แต่การไปบุกจับแรงงานที่โรงงานฮุนได อันนี้ก็เหมือนกดดันบริษัทต่างชาติ ให้ทำตามกฎหมายคนเข้าเมืองที่เข้มขึ้น
มีแต่เรื่องแรงๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเรื่องเก่า เรื่องความสัมพันธ์กับเจฟฟรีย์เอปสตีนที่ทางเดโมแครตเอาจดหมายเก่ามาเปิดโปง แต่ทำเนียบขาวก็ปฏิเสธไปแล้ว คือประเด็นพวกเนี้ยมันสร้างความไม่แน่นอนเยอะเหมือนกันครับ
ฟังดูแล้วการเมืองนโยบายดูจะยังมีความไม่แน่นอนสูงเลยนะคะ แล้วพอหันมาดูฝั่งเศรษฐกิจบ้าง ตัวเลขที่เพิ่งออกมาล่าสุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดนี่ก็เอ่อมีผลเหมือนกันครับ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือ เอ็น เอฟ พี ของสหรัฐเดือนสิงหาคม
ค่ะ เห็นว่าออกมาต่ำกว่าคาดเยอะเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพิ่มขึ้นแค่ สองหมื่นสองพัน ตำแหน่งเองครับ จากที่ตลาดคาดการไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน
โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ แบบนี้ตลาดหุ้นน่าจะตกใจสิคะ
ก็น่าแปลกนิดหน่อยครับที่ตลาดหุ้นยังไม่ได้ตอบสนองในเชิงลบมากนัก อาจจะยังรอดูท่าทีอยู่ แต่ตัวเลข เอ็น เอฟ พี ที่ต่ำขนาดนี้ มันก็ส่งสัญญาณบางอย่างเหมือนกัน ส่วนอัตราว่างงานสหรัฐก็ขยับขึ้นนิดหน่อยครับ เป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์อันนี้ตามคาด
ค่ะ
แต่ที่แคนาดานี่สิครับ อัตราว่างงานพุ่งไป เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงกว่าที่คาดการไว้เหมือนกัน
อืม ตัวเลขดูไม่ค่อยดีทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้แหละครับ ที่มันไปกดดันธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดว่าอาจจะต้องคิดเรื่องนโยบายดอกเบี้ยใหม่
อ๋อ ค่ะค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้เลยใช่ไหมคะ เรื่องแนวโน้มค่าเงิน
ใช่ครับ เรามาดูกันทีละตัวเลยนะครับ เริ่มที่ทองคำ เอ็กซ์ เอ ยู USD ก่อน
ค่ะ ทองคำเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
แหล่งข่าวรายงานว่าราคาทองคำนี่พุ่งแรงมากเลยครับ ทำสถิติใหม่ไปแถวแถว สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า Dollar สหรัฐต่อออนซ์ ก่อนจะย่อลงมาปิดแถวแถว สามพันหกร้อยยี่สิบห้า Dollar
โห สามพันหกร้อย กว่า สูงมากเลยนะคะ ปัจจัยหนุนคืออะไรคะ
ก็ปัจจัยที่เราคุยกันมานี่แหละครับ คือตัวเลข เอ็น เอฟ พี ที่มันออกมาแย่กว่าคาดทำให้นักลงทุนมองว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น
ค่ะ
บวกกับความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกโดยรวม แล้วก็ความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐ ที่เราไล่เรียงกันไปตอนต้นทำให้นักลงทุนก็หันไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันมากขึ้น
อ๋อ พอคนกังวลก็เลยเข้าทองคำ
ครับ ทาง จี แคป Go เขาก็แนะนำว่าถ้าราคามันย่อตัวลงมาก็น่าจะทยอยซื้อสะสมได้ครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วฝั่งยูโร USD ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าแข็งค่าขึ้น
ใช่ครับ ยูโรเทียบ Dollar หรือ อี ยู อาร์ USD นี่แข็งค่าขึ้นชัดเจนเลยครับ ทะลุไปแตะระดับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ได้เลย
เพราะอะไรคะ เพราะ เอ็น เอฟ พี สหรัฐแย่เหมือนกัน
หลักๆก็ใช่เลยครับ พอตัวเลข เอ็น เอฟ พี สหรัฐออกมาน่าผิดหวัง คนก็เทขาย Dollar แล้วก็หันไปซื้อยูโรแทน
ค่ะ
แต่ก็มีข้อมูลอีกด้านนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยูโร USD มันก็ยังแกว่งๆแถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ อยู่เพราะตลาดยังมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับความตึงเครียดระหว่างโปแลนด์กับรัสเซีย
อ๋อ ยังมีปัจจัยอื่นอีก
ครับ แล้วก็ยังรอตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่กำลังจะประกาศด้วยครับ อันนี้ก็มีผลเหมือนกัน
แสดงว่าถึงยูโรจะแข็งขึ้นมา แต่ก็ยังต้องจับตาปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วตัว Dollar สหรัฐ USD เองล่ะคะ สรุปภาพรวมตอนนี้คืออ่อนค่าลงชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ โดยรวมคือ Dollar สหรัฐอ่อนค่าลงชัดเจนเลยครับ ถ้าดูจากดัชนี DXY ที่วัดค่าเงิน Dollar เทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆเนี่ย ก็ตกลงไปแตะระดับต่ำสุดในรอบหลายสัปดาห์เลย
ค่ะ สาเหตุก็คือตัวเลขเศรษฐกิจที่แย่กับการคาดการณ์เรื่องเฟด
ครับ หลักๆเลยคือ สอง เรื่องนี้ ตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแออย่าง เอ็น เอฟ พี แล้วก็การคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้น หรืออาจจะลดดอกเบี้ยเร็วกว่าเดิม
ซึ่งพอ Dollar อ่อน มันก็ไปหนุนทองกับยูโรให้แข็งขึ้นเป็นลูกโซ่กันไป
ถูกต้องครับ มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ดันให้ราคาทองคำกับค่าเงินยูโรปรับตัวสูงขึ้นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ
ค่ะ แล้วถ้าเทียบกับเงินเยนล่ะคะ Dollar เป็นยังไง
อ๋อครับ มีนักวิเคราะห์จาก ยู โอ บี เขาคาดการณ์กรอบ USD เจ พี วาย ระยะสั้นไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ครับ
ค่ะค่ะ พอฟังทั้งหมดแล้ว เห็นภาพชัดเลยค่ะ ว่าเรื่องการเมือง นโยบายรัฐบาล ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมา มันส่งผลกระทบต่อเนื่องถึงกันหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะกับตลาดเงินนี่คือไวมาก
ใช่ครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและก็น่าติดตามจริง ๆ ครับ
อืม แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มีอะไรที่น่าคิดต่อยอดไปอีกไหมคะ
ครับ ผมว่าสิ่งที่น่าขบคิดต่อนะครับ คือท่ามกลางความผันผวนที่เราเห็นเนี่ย ทั้งจากตัวเลขเศรษฐกิจ แล้วก็เอ่อความพยายามใช้นโยบายต่างๆ เป็นเครื่องมือทางการเมืองในเวทีโลกแบบนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า
เช่นอะไรคะ
เช่น อาจจะกำลังมีการปรับเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก หรือว่าลำดับความสำคัญของประเด็นปัญหาต่างๆ ในเวทีโลก มันกำลังจะเปลี่ยนไปในอนาคตอันใกล้นี้หรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อครับ
โห เป็นคำถามที่น่าสนใจและชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเรา
ครับผม
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ